สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยลดฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ฝ้าของเราจางเร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคนช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงใบบัวบกนะคะ ส่วนตัวสั่งมาจากแม่ค้าออนไลน์นะคะ ใครไม่มีผงใบบัวบกก็ใช้เป็นใบบัวบกสดได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นผงสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นๆได้เลยนะคะ ในส่วนของใบบัวบกนะคะเขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะ มีสารไกลโคไซด์นะคะเร่งเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะช่วยลดปัญหาการเสื่อมโทรมของสภาพเซลล์ผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้ผงใบบัวบกอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้โยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ วันนี้จะใช้รสธรรมชาตินะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะเติมเบบี้ออยล์จอห์นสันนะคะ ใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะ หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยล์จอห์นสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยล์อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทำออกมาแล้วสรรพคุณของเขาเนี่ยเกินคาดเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ หน้าใสไวมากๆเลยนะคะทุกคน ผงใบบัวบกหาได้ที่ไทยง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวสั่งมาจากไทยเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ